มาต่อกันกับ Agent Carter Season 1 episode ที่ 4 กันเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู episode ก่อนๆเนี่ยก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะ ผมทำเป็นลิงก์ไปที่ playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับคนที่ดูมาครบแล้วก็เชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ กับ episode ที่ 4 ที่มีชื่อตอนว่า The Blitzkrieg Bottom
สตีฟโรเจอร์ทุ่มเททั้งความคิดร่างกายชีวิตเพื่อ SSR และก็ประเทศนี้ ไม่ได้ทุ่มเทเพื่อคุณ
ตอนนี้ SSR สืบจนรู้แล้วว่าชายสูทเขียวมีชื่อว่าซาชาเดมิดอฟ ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นทหารรัสเซียที่ถูกระบุว่าตายในการรบที่ฟินาวเช่นเดียวกันกับแบรนิสเลยครับ หัวหน้าดูลี่คิดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่ประวัติของทั้งสองคนนี้มีความสอดคล้องกัน แถมยังโผล่มาขโมยสิ่งประดิษฐ์ของฮาวเวิร์ดพร้อมๆกันอีก เขาก็เลยไปหาเอกสารบันทึกการรบที่ฟินาวมาตรวจสอบดูครับ แต่ปรากฏว่ารายละเอียดถูกขีดฆ่าทั้งหมดจนไม่สามารถอ่านได้เลย แถมนายพลที่เป็นคนเขียนรายงานฉบับนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ1 เดือนก่อน แต่หัวหน้าดูลี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ในการขุดหาความจริงที่เกิดขึ้นครับ สายข่าวของเขารายงานมาว่าในการรบที่ฟินาวครั้งนั้น รัสเซียเป็นฝ่ายถูกสังหารอย่างโหดร้ายโดยทหารนาซี และทหารผู้บัญชาการของฝ่ายนาซีในตอนนั้นก็คือผู้พันเออรินมูเลอร์ ซึ่งมีกำหนดจะถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอในอีก 2 วันต่อจากนี้ ดูลี่เลยตัดสินใจเดินทางไปเยอรมันเพื่อพูดคุยกับมูเลอร์โดยตรงถึงรายละเอียดของการรบที่ฟินาวครั้งนั้นครับ และระหว่างที่เขาไม่อยู่ก็ให้ทอมสันเป็นคนคุม SSR แทนชั่วคราว ด้านจาวิสก็กำลังมารับสินค้าชิ้นหนึ่งจากพวกลักลอบขนของเถื่อนอยู่ครับ แต่พอเขาจ่ายค่าแรงให้ตามที่ตกลงกันไว้ในทีแรกไปแล้ว พวกขนของเถื่อนกลับขูดรีดจาวิสเพิ่มอีก 2 เท่า เพื่อเป็นค่าปิดปากไม่ให้พวกเขาไปบอกตำรวจว่าสินค้าที่ขนมาคืออะไร ซึ่งจาวิสเองก็คิดไว้อยู่แล้วครับว่าจะต้องโดนแบล็กเมลแบบนี้ เพราะหัวหน้าของแก๊งขนของเถื่อนแก๊งนี้เป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการรีดไถเงินจากลูกค้าเมื่อมีโอกาสอยู่แล้ว เขาเลยให้เพ็กกี้ที่รออยู่ด้านนอกไล่จัดการพวกลอบขนของเถื่อนทีละคนทีละคนจนหมด จากนั้นพวกเขาก็ไปรับสินค้านี้ด้วยตัวเองครับ ซึ่งสินค้าที่ว่าก็คือตัวฮาวเวิร์ดสตาร์คที่แอบลักลอบกลับเข้ามาในนิวยอร์กนั่นเอง เนื่องจากบ้านทุกหลังของฮาวเวิร์ดมีเจ้าหน้าที่ SSR คอยเฝ้าจับตาดูอยู่ตลอด เพ็กกี้เลยตัดสินใจให้สตาร์คไปซ่อนตัวในห้องของเธอที่เดอะกริฟฟิธครับ ซึ่งเพ็กกี้ก็สามารถหาช่องทางหลบเลี่ยงป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์จนพาฮาวเวิร์ดไปถึงชั้นบนได้ในที่สุด แต่เพียงแค่เธอคลาดสายตาไปแป๊บเดียวฮาวเวิร์ดก็แอบไปนัวเนียกับสาวคนอื่นๆในหอซะแล้วครับ พอได้อยู่กันตามลำพังฮาวเวิร์ดก็เลยบอกเหตุผลที่เขาต้องเสี่ยงกลับเข้าเมืองมาหาเพ็กกี้ นั่นก็คือเพื่อจะมามอบกล้องปากกาจิ๋วให้กับเธอครับ ฮาวเวิร์ดรู้แล้วว่าตอนนี้เพ็กกี้และจาวิสหาสิ่งประดิษฐ์ของเขาเจอแล้ว และตอนนี้ของทั้งหมดก็ถูกนำไปเก็บไว้ที่หน่วย SSR ฮาวเวิร์ดก็เลยอยากจะให้เพ็กกี้ใช้กล้องจิ๋วตัวนี้ไปแอบถ่ายรูปสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดที่อยู่กับ SSR เขาจะได้รู้ว่ายังเหลือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นไหนอีกบ้างที่ยังหาไม่พบ ซึ่งหน่วย SSR ณ ขณะนั้นตกอยู่ในความดูแลของ agent ทอมสันครับ ทอมสันได้ประกาศกับทุกคนว่าตราบใดที่เขายังเป็นหัวหน้าอยู่ เจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องทำงานอย่างเต็มความสามารถ จะไม่มีใครได้กลับบ้านถ้าหากว่างานยังไม่เสร็จ และเขาก็ได้เรียก agent ทุกคนมาคุยเป็นรายคนเพื่อแจกแจงงานให้ มีเพียงซูซ่าคนเดียวที่ไม่สนใจคำพูดของทอมสันครับ ซูซ่าอยากจะไปตรวจสอบดูว่าบุคคลปริศนาที่โทรมาแจ้งเรื่องสิ่งประดิษฐ์ของฮาวเวิร์ดเป็นใครกันแน่ เขาก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่ท่าเรืออีกครั้ง ส่วนเพกกี้เธอก็ได้รับมอบหมายงานเดิมๆครับ นั่นก็คือสั่งข้าวเที่ยงให้เจ้าหน้าที่ทุกคน เธอเลยใช้โอกาสนี้เข้าไปที่แผนกวิทยาศาสตร์ที่กำลังตรวจสอบสิ่งประดิษฐ์แต่ละชิ้นของฮาวเวิร์ดอยู่ ทำทีเป็นว่ามาขอรับออเดอร์อาหารกลางวัน จากนั้นก็แอบใช้กล้องจิ๋วถ่ายภาพสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในห้องครับ ตัดไปที่เยอรมัน หัวหน้าดูลี่เดินทางมาถึงเรือนจำและได้พบกับผู้พันมูลเลอร์เพื่อถามถึงรายละเอียดของการรบที่ฟินาว แต่มูลเลอร์ไม่ยอมพูดอะไรเลยครับ หัวหน้าดูลี่เลยเกลี้ยกล่อมโดยการบอกว่าเขาจะมอบไซยาไนด์ให้ถ้าหากยอมให้ข้อมูลกับเขา มูลเลอร์จะได้ตายอย่างสงบ ไม่ต้องถูกประจานแล้วก็ไม่ต้องทรมานตอนถูกแขวนคอ มูลเลอร์ก็เลยยอมเล่าให้ฟังทุกอย่างครับ ว่าที่ฟินาวจริงๆแล้วไม่ได้มีการรบอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนที่ทหารนาซีไปถึงกองทัพรัสเซียก็ได้กลายสภาพเป็นซากศพกองสูงที่ทหารแต่ละคนถูกฉีกเป็นชิ้นๆอยู่ก่อนแล้ว และใครก็ตามที่เป็นคนลงมือก็คงจะจากไปนานแล้ว ดูลี่ยิ่งฟังก็ยิ่งงงกับความจริงที่เกิดขึ้นครับ แต่เขาก็มอบไซยาไนด์ให้มูลเลอร์ไปตามที่ได้สัญญาไว้ ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นแค่ลูกอมรสมิ้นท์เท่านั้นเองครับ ทางด้านเพกกี้ หลังจากล้างรูปที่ถ่ายได้ทั้งหมดออกมาดูแล้วฮาวเวิร์ดก็ได้บอกกับเธอว่าเขาจำเป็นจะต้องให้เพกกี้ช่วยขโมยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งออกมา สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นเขาตั้งชื่อให้มันว่า Blitzkrieg Button เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ไฟของทั้งเมืองดับลงทันทีเพียงแค่กดปุ่มแค่ปุ่มเดียว เอาไว้ใช้ป้องกันเวลาที่เมืองจะโดนทิ้งระเบิดใส่ เพราะถ้าไฟดับเครื่องบินทิ้งระเบิดก็จะไม่สามารถมองเห็นเป้าหมายได้นั่นเอง แต่ปัญหาก็คือฮาวเวิร์ดยังไม่สามารถคิดหาวิธีนำไฟที่ดับไปให้กลับคืนมาได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีมือดีคนไหนบังเอิญไปกดเจ้าปุ่ม Blitzkrieg นี้เข้า นิวยอร์กจะได้กลับเข้าสู่ยุคมืดแน่ๆ ฮาวเวิร์ดบอกว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาเสี่ยงกลับมายังนิวยอร์กครับ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถปิดการทำงานของเจ้า Blitzkrieg Button นี้ได้ จากนั้นฮาวเวิร์ดก็ได้มอบแบบจำลองของ Blitzkrieg Button ให้กับเพ็กกี้เพื่อให้เธอเอาไปสับเปลี่ยนกับของจริงในแลบจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าสิ่งประดิษฐ์หายไป ซึ่งจาวิสก็อาสาเป็นคนขับรถพาเพ็กกี้ไปส่งที่หน่วย SSR เหมือนเดิมครับ ระหว่างทางเพ็กกี้ก็ได้พูดคุยถึงรายละเอียดการทำงานของเจ้า Blitzkrieg Button กับจาวิสนิดหน่อย แต่จาวิสกลับมีท่าทีแปลกๆ พูดไปก็จับหูตัวเองไป ซึ่งมันเป็นอาการประหม่าเวลาที่จาวิสกำลังโกหกครับ เพ็กกี้ก็เลยเริ่มเอะใจกับภารกิจในครั้งนี้ และเพราะว่าในแผนกวิทยาศาสตร์ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว เพ็กกี้ก็เลยสามารถสับเปลี่ยนสิ่งประดิษฐ์ของจริงออกมาได้อย่างง่ายดาย และเธอก็ได้ตัดสินใจลองกดเจ้าปุ่ม Blitzkrieg ดูครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้ทำให้ไฟดับลงแต่อย่างใด แต่มันกลับเป็นลูกบอลสำหรับบรรจุเลือดหลอดหนึ่ง ซึ่งเพ็กกี้ก็เดาได้ไม่ยากเลยครับว่ามันคือเลือดของสตีฟโรเจอร์ เลือดของกัปตันอเมริกานั่นเองครับ ทางซูซ่าที่ลองมาตรวจหารอยนิ้วมือบนโทรศัพท์สาธารณะแถวท่าเรือดูก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยครับ แต่ที่นั่นเขาได้พบกับคนเร่ร่อนสองคนกำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ซูซ่าก็เลยเข้าไปสอบถามดูว่าพวกเขาเห็นอะไรน่าสงสัยในคืนที่คาเมนสกี้ตายบ้างไหม คนเร่ร่อนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบตำรวจอยู่แล้วก็ได้ไล่ซูซ่าให้ไปถามคนอื่นครับ พอซูซ่าไม่ยอมไปลุงแกก็วางมวยด้วยซะเลย สุดท้ายซูซ่าก็ตัดสินใจจับลุงแกกลับมาสอบสวนที่หน่วย เพราะซูซ่าคิดว่าลุงแกคงจะเห็นอะไรแน่ๆแต่ว่าไม่ยอมบอก เพราะถ้าไม่เห็นเนี่ยก็คงจะพูดออกมาแล้วว่าไม่เห็นอะไร ซึ่งจริงๆแล้วลุงคนนี้แกเคยเป็นทหารไปร่วมรบในช่วงสงครามมาก่อนเหมือนกันครับ แต่พอสงครามจบลงก็พบว่าเมียตัวเองแอบไปมีผัวใหม่ซะแล้ว แถมงานที่เคยทำมาก่อนจะไปเป็นทหารก็ถูกคนอื่นแย่งไปอีก ทุกวันนี้ลุงแกก็เลยต้องออกมาเร่ร่อนอยู่ตามถนนแล้วก็เกลียดพวกคนในเครื่องแบบไปเลย ซูซ่าพยายามพูดปลอบให้กำลังใจ บอกว่าตัวเขาเองที่ต้องเสียขาไปข้างหนึ่งเข้าใจความรู้สึกของลุงดี แต่ลุงแกก็ยังคงปิดปากเงียบไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยครับ ทอมสันที่เฝ้าดูการสอบสวนอยู่ก็เลยเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเบอร์เกอร์1ชิ้นแล้วก็เบียร์อีก1ขวด แล้วยื่นข้อเสนอกับลุงว่าถ้าลุงยอมให้ข้อมูล เขาจะมอบทั้งสองอย่างนี้ให้เลยฟรีๆลุงแกก็ยังบอกทันทีเลยครับว่าเห็นชายแต่งตัวดีคนหนึ่งกับผู้หญิงผมสีดำอีกคนเดินเข้าออกเรือก่อนหน้าที่พวก SSR จะมาถึงได้ไม่นาน แต่เพราะลุงแกอยู่ไกลก็เลยเห็นหน้าสองคนนั้นไม่ชัด พอพูดจบลุงแกก็คว้าเบียร์จากมือทอมสันไปดื่มทันที ทอมสันเลยบอกกับซูซ่าว่าไม่ใช่ทุกคนที่กลับจากสงครามแล้วจะอยากให้เห็นใจครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมา ตอนนี้ซูซ่าก็เริ่มมั่นใจขึ้นทุกทีแล้วว่าผู้หญิงผมบลอนด์ที่ไนท์คลับกับผู้หญิงผมดำที่ชอบปรากฏตัวอยู่ตามสถานที่เกิดเหตุต่างๆ น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ด้านเพ็กกี้ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องของเธอที่เดอะกริฟฟิธแล้วครับ เธอคาดคั้นถามเหตุผลที่ฮาวเวิร์ดหลอกลวงเธอมาตลอด ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าทุกอย่างที่ฮาวเวิร์ดขอให้เธอช่วย ทั้งหมดก็ทำไปเพื่อจะได้หลอดเลือดของสตีฟกลับมา ซึ่งฮาวเวิร์ดก็พยายามแก้ตัวว่าพวกเขาได้เจาะตัวอย่างเลือดของสตีฟตอนยังมีชีวิตอยู่ไว้ทั้งหมด 12 หลอด 11 หลอดถูกส่งให้กับรัฐบาล ที่เหลืออีก1หลอดเป็นของฮาวเวิร์ดในฐานะที่เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของโปรเจกต์รีเบิร์ธ ฮาวเวิร์ดรู้ว่าถ้ารัฐได้หลอดเลือดส่วนของเขาไป รัฐจะไม่มีทางยอมคืนให้เขาแน่ๆ นั่นเท่ากับเขาจะหมดโอกาสในการทำวิจัยเลือดของกัปตันอเมริกา ซึ่งมันควรจะเป็นกุญแจสู่การทำยารักษาชนิดใหม่ๆ หรือวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ และตัวฮาวเวิร์ดเองก็รู้สึกไม่ดีเช่นกันที่จะต้องหลอกใช้เพ็กกี้แบบนี้ แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกครับ เพราะไม่รู้ว่าถ้าบอกความจริงไปแล้วเพ็กกี้จะยอมช่วยเขาหรือเปล่า พอได้ฟังแบบนี้แล้วเพ็กกี้ก็รู้สึกว่าฮาวเวิร์ดเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองครับ สตีฟสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้ แต่ฮาวเวิร์ดกลับคิดแต่จะเอาเลือดของสตีฟมาทำเป็นยาเพื่อขายเอากำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง แถมฮาวเวิร์ดก็รู้ดีว่าเธอรู้สึกยังไงกับสตีฟ แต่เขาก็ยังจะมาหลอกใช้ให้เธอขโมยสิ่งที่สตีฟเหลือเอาไว้อีก เพ็กกี้เลยไล่ฮาวเวิร์ดออกจากห้อง และบอกว่าจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆกับฮาวเวิร์ดอีกแล้วครับ ย้อนเหตุการณ์กลับไปก่อนหน้านี้ตอนที่จาวิสและเพ็กกี้ร่วมมือกันกำจัดพวกลอบขนของเถื่อนที่คิดจะแบล็กเมลพวกเขา เมื่อไถ่เงินเพิ่มไม่สำเร็จ พวกลูกน้องก็เลยกลับไปรายงานความล้มเหลวให้ออตโต้มิงซึ่งเป็นหัวหน้าของกลุ่มขนของเถื่อนฟัง มิงไม่พอใจมากๆครับที่งานล้มเหลว พอรู้ว่าผู้หญิงที่มาขัดขวางงานของเขามีชื่อว่าเพ็กกี้ มิงเลยจัดการยิงลูกน้องที่ทำงานพลาดทั้งหมดทิ้ง และเริ่มออกตามหาตัวเพ็กกี้ด้วยตัวเอง จนได้รู้ว่าเพ็กกี้พักอาศัยอยู่ที่เดอะกริฟฟิธ มิงทำทีเป็นว่ากำลังตามจีบเพ็กกี้อยู่ครับ เลยอยากจะมอบดอกไม้ให้กับเธอ แต่เพราะเดอะกริฟฟิธไม่อนุญาตให้ผู้ชายขึ้นไปชั้นบน คุณป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เลยขอรับฝากดอกไม้เอาไว้ และจะนำขึ้นไปมอบให้กับเพ็กกี้เอง โดยคุณป้าก็เขียนชื่อของเพ็กกี้แล้วก็เลขห้องกำกับเอาไว้กันลืม พอมิงเห็นเลขห้องแล้วเขาก็เดินออกไปทันทีเลยครับ และในกลางดึกคืนนั้นเองเขาก็ได้แอบลอบขึ้นไปที่ชั้นบนจนถึงหน้าห้องของเพกกี้แล้ว แต่ดอตตี้เธอเดินเปิดประตูออกมาเจอกับมิงเข้าพอดีครับ มิงเลยขู่ให้เธอกลับเข้าไปอยู่ในห้องเงียบๆ แต่ดอตตี้กลับบอกว่าเธออยากได้ปืนอัตโนมัติที่มิงถืออยู่ พอพูดจบเธอก็ลงมือฆ่ามิงทันทีอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ขโมยปืนและเอาศพของมิงไปซ่อนไว้ที่ใต้เตียงในห้องของเธอครับ วันต่อมาจาวิสพยายามจะมาขอโทษในสิ่งที่เขาและฮาวเวิร์ดทำไว้กับเพกกี้ แต่เธอก็ไม่สนใจครับ และมองว่าทั้งคู่เป็นพวกไม่จริงใจไปซะแล้ว จาวิสเลยมาตำหนิฮาวเวิร์ดต่ออีกทอดหนึ่งว่าสิ่งที่ฮาวเวิร์ดทำกับเพกกี้ในครั้งนี้มันเกินไปแล้วจริงๆ
ขอยืมหน้าข่าวกีฬาหน่อยได้ไหม อืม ขอบคุณนะ
เย็นวันนั้นหลังจากที่เพกกี้กลับมาที่ห้องแล้ว เธอก็ตัดสินใจจะเก็บเลือดของสตีฟเอาไว้เองเพื่อไม่ให้ฝ่ายไหนก็ตามเอามันไปใช้ประโยชน์ ก็เลยจัดการทุบผนังหลังรูปภาพรูปหนึ่งจนเป็นรูและเก็บเลือดของสตีฟเอาไว้ในนั้น ทางด้านหน่วย SSR ตอนนี้ดูลี่ก็เดินทางกลับมาที่นิวยอร์กแล้วครับ แต่เขาก็ยังคงคิดไม่ตกทางเรื่องแบรนิสกับเดมิดอฟที่ตายไป ทางเรื่องการรบที่ฟินาว แถมทอมสันยังหาข้อมูลเกี่ยวกับการรบครั้งนั้นมาให้ดูลี่ปวดหัวเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือบันทึกผู้โดยสารที่เดินทางไปยังฟินาว1วันหลังจากการรบสิ้นสุดลง หนึ่งในนั้นมีชื่อของฮาวเวิร์ดสตาร์กอยู่ด้วยครับ และตอนนั้นเองดูลี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างก็เลยเดินไปดู ปรากฏว่าเครื่องพิมพ์ดีดของเดมิดอฟที่เอาไว้ติดต่อกับเลวาธานกำลังส่งข้อความบางอย่างมาครับ แล้ว Agent Carter ใน episode ที่ 4 ก็จบลง ตอนดูรอบแรกแล้วเห็นฉากที่ปู่สแตนลีย์โผล่มาเป็น cameo ในซีรีส์เนี่ยก็แอบตกใจนิดๆเหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าจะมา แต่พอเห็นแล้วก็คิดถึงปู่แกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แอบเสียดายนิดหน่อยที่หนังมาเวลเรื่องใหม่ๆทุกวันนี้จะไม่มี cameo ของปู่สแตนลีย์อีกต่อไปแล้ว มันเหมือนสีสันของหนังหายไปอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็นะ ตอนนี้ปู่สแตนคงจะพักผ่อนอย่างสงบแล้วก็สบายใจได้แล้วแหละ ตัวละครหลายๆตัวที่ปู่แกสร้างขึ้นมาดังระเบิดซะขนาดนี้ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย บ๊ายบายครับผม